สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dnplay Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับคอนเทนต์เอ่อรู้จักกันภายใน สาม MV นะครับ อี พี ที่สอง นะครับ ก็ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเลือกวงไหนดีอะไรเงี้ย ก็เลยสุ่มจาก shelf ของตัวเองที่มีอัลบั้มอยู่ก็ได้วงนี้นะฮะ นี่ Wanna One ครับ ก็ Wanna One นะครับ ก็เป็น เอ่อ ไอดอลกรุ๊ปจากเกาหลีนะครับ ที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน สิบเอ็ด คนจากรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Season สอง นะครับ เดบิวต์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับ ก็ถ้าไล่ตามอันนี้คือจะเป็นอัลบั้มเดบิวต์นะครับ อัลบั้มเดบิวต์ก็จะมี สอง เวอร์ชันก็จะเป็น เป็นเวอร์ชันเขาเรียกว่า Energetic Energetic Version กับเอ่อ Burn It Up Version นะครับ สำหรับสมาชิกก็จะมีดังนี้นะครับผมดูคร่าวๆ คนตรงกลางนี่คือคังดาเนียลนะครับผม คังดาเนียลคือได้เดบิวต์เป็น center นะครับ แล้วก็ คนนี้นะครับพักจีฮุนนะครับผม พักจีฮุนแล้วก็ที่สามใครนะ ที่สามเดวีปะ ที่สามอีเดวีนะครับผม ที่สี่ ที่สี่น่าจะเป็นนี้คิมแจวานนะครับผม ที่ห้าองซองอู ที่หกพักอูจิน น่าจะใช่ ที่ เจ็ด ที่เจ็ดพักอูจินแล้วใครอ่ะแป๊บนึงนะ ที่เจ็ดงั้นไม่เรียงละกันพักมีพักอูจินแล้วก็มีไลควานลินนะครับ คนนี้นะฮะไลควานลินแล้วก็ยุนจีซองนะครับ แล้วก็แพจินยอง แล้วก็พังมินยอน แล้วก็ เอ่อพี่ก้อนเมฆเขาชื่ออะไรนะฮาซองอุนนะครับผมโอเค อันนี้คือสมาชิกทั้ง สิบเอ็ด คนจาก Wanna One นะครับอ่า สำหรับ MV ที่จะเลือกมาให้คุยกันนะครับ สาม MV ที่ผมแบบว่า ชอบนะ ก็ เริ่มที่ MV ของเพลงเดบิวต์เลยแล้วกันครับ ชื่อเพลงอ่ะอยู่ใน tracklist นี้ นะ ชื่อเพลง น่าจะแพ็ค tracklist ที่สามอะ Energetic นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป ดูเพลงแรกกันเลยครับ ชื่อเพลง Energetic ครับ ก็เปิดตัวมาก็จะเป็นแบบชื่อค่ายของทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับ เพราะเพราะเพราะจากทุกคนเนี่ยคือมาจากคนละค่ายกัน คาจีฮุนนะคังแดเนียลอันนี้สังเกตเทปนี้ดีๆนะ เปิดด้วยแบบเหมือนเสียงเล่นเปียโนฮองมินยอน
너와 나의 입술이 점점 느껴지는 이 순간 속에 뜨거운 공기
คือเหมือนเขาเขาทำสดใสมากเลยนะ
온몸에 전율이 와 이제 너와 내 가
ซึ่งมันจะต่างกับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชัน Burn It Up
써내릴 story I don't know why 나도 모르게 더 빠져들어가 숨 막히게 baby uh. I don't know why 지금 이 순 간
เหมือนธีมธีมมันเหมือนแบบไม่ได้มี story อะไรมากก็เป็นแบบเหมือนแก๊ง
멈출 수 없 는 기 분 No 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 no
เพื่อนออกมาแบบ เที่ยวเล่นปาร์ตี้กันอะไรเงี้ย
Make me feel so high 미 치 겠어 날 멈출 순 없어
องซองอูนะ ฮุกแรก แล้วก็ฮ วางมินยอนนะ
You make me feel so high I'm so crazy 너가 나를 본 순간 막 끌려가 날 당겨줘
คางซองอุนกับแจวานก็จะเป็นแบบ main main vocal ของวง
오늘 밤 둘이 Out of control yeah I'm feeling so energetic 내 심장이 멈추 는 그 순 간 까 지
คือเพลงนี้น่าเป็นเพลงที่ดีมากเลยนะผมว่า
너를 지켜줄게 사라지지 않게 한순간의 작은 약속들은 아냐 이제 말해 내게 baby You tell me how to feel
Uh, one, two, three and four. 네 옆에 딴 놈들이 거슬려 좀 후회 마. 오직 너만을 지키는 killer. 말 그대로 난 좀 죽여줘 yeah. 너를 품에 안고 비상해. 걱정은 버려 지하에. 뭐를 하던 간에 하나라는 수식어가 맴돌 거야 너와 나의 귓가에.
Make me feel so high 미치겠어 날 멈출 순 없어
เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าแดเนียลก็จะเป็น part แรปนะ
I'm so crazy
เหมือนแบบแดเนียลเดบิวต์มาใน part แรป
막 끌려가
แต่ตอนแข่งแต่ตอนแข่งอะแทบไม่ได้แรปเลยเท่าไหร่
I'm feeling so energetic 오늘 밤 둘이 Out of control yeah I'm feeling so energetic I'm feeling good I wanna touch 멈출 수 없는 이 기분은 마치 freedom I'm feeling good I wanna touch baby 어서 내게 와줘 tonight oh, yeah.
อ่ะความเป็น vocal
Alright, uh uh, work your body. 다가와서 즐길 시간이 Let's dance. 아껴둔 너의 신발이 더러워지더라도 움직여 빨리 hurry up.
คือเหมือนเหมือน แดเนียลเป็น center จริงแต่แบบว่า
보지 말게
part แรปก็จะอูจินก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ main แรปแล้วควานลินก็จะเป็นแบบเหมือน support จีฮุนก็คือวิงบอยครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ เอ็ม วี แรกจากอัลบั้ม Wanna One To Be One นะครับผม อ่ะ สำหรับ เพลงที่สองที่ผมอยากเอามาแชร์เนี่ย มันอยู่ในอัลบั้ม น่าจะอัลบั้มนี้นะ แบบนึงนะ อ่ะ อัลบั้มที่สองนะครับ เป็นมินิอัลบั้มที่สอง ชื่อมินิอัลบั้มว่า Nothing Without You นะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นกึ่งกึ่งคล้ายๆกับ repackage ปะ ไม่แน่ใจนะ ใช่ไหม เหมือนคล้ายๆ repackage เพราะว่ามันก็มีเพลงเดิมกลับมาด้วย แต่เพลง เพลง เพลงที่ชอบอ่ะ ก็อยู่ในอัลบั้มนี้แหละ แต่จริงๆก็มีชอบเพลงที่แบบว่าไม่ได้โปรโมทด้วยเหมือนกันนะ เช่นอย่างพวก Wannabe อะไรเงี้ย อ่ะ สำหรับ สำหรับ เอ็ม วี ที่สองที่อยาก ชวนดูก็ชื่อเพลง ว่า ชื่อเพลงว่า แป๊บนึงนะ หาก่อน คือมันมีมันมีสองเวอร์ชันนะจำได้ เพราะมันเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน movie แล้วก็เป็นเวอร์ชัน performance กำลังคิดอยู่ว่ากำลังจะเลือก เวอร์ชันไหนดี อ่ะ งั้นเลือกอันนี้แล้วกัน อ่ะสำหรับ เอ็ม วี เพลงที่สองนะครับ คือ เอ็ม วี เพลง Beautiful นะครับผม ไปดูกันเลย Beautiful มันก็จะเป็นเพลงแบบ กึ่งกึ่งบัลลาดนิดนึงนะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูของธีมอ่ะให้ดูของธีมอัลบั้มมันก็จะเป็นแบบว่า อัลบั้มแรกมันจะมีความสดใสใช่ไหมอันนี้มันก็แบบมีความแบบ dramatic นิดนึง เหมือนกับว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าเด็กหายอะไรเงี้ยเหมือนเด็กกำพร้าอะไรเงี้ย คือที่ชอบเพลงชอบเพลงนี้เพราะว่าแบบว่า เนื้อเนื้อเพลงด้วยแหละแล้วแบบว่า ดิ beat มันอะ อ่าก็ story มันก็ประมาณว่าองค์ซองอูมันตามหาองค์ซองอูก็ตามหาแบบว่า เพื่อน ไม่ใช่เพื่อนที่อาจจะเป็นพี่น้องพี่ชายน้องชายที่วัยเด็กที่หายกันไป
가슴 속에 남아있어. 솔직히 난 아직은 받는 사랑이 필요한가 봐. 홀로 남은 시간이 길어질수록
เหมือนเหมือนแดเนียลก็ตามหาอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
I miss you so much. 이제서야
เนี่ยเนี่ย
우리 공간. I miss you so much. 이렇게 눈물이 나는데 왜 난 So beautiful, beautiful. 그 누구보다 아름다울 너니까. 아프지 마, 울지 마, 널 향한 노래가 들린다면 다시 돌아와. Oh, 그리워, 그리워. 거울 속에 혼자 서 있는 모습이 낯설어. 네가 필요해. 이제야 느끼는 내가 너무 싫어.
อ่าดีใจด้วยได้เจอกันแล้ว
그 안에서 하루 종일 헤매도 혼자 느끼는 외로움마저 유일한 너의 흔적이라고 억지로 눈 감은 채 견디고 있어 오늘도. I miss you so much. 이제서야 느껴 우리 공간. I miss you so much. 이렇게 눈물이 나는데 왜 난
이게 무슨 말이야? 진짜 경찰 된 거야?
와. 그 누구보다 아름다운 너니까. 아프지 마, 울지 마, 널 향한 노래가 들린다면 다시 돌아와. 그리워, 그리워. 거울 속에 혼자 서 있는 모습이
เหมือนไทม์ไลน์ของของตัวเอกสองตัวคือองค์ซองอูกับกับแดเนียลใช่ไหมแดเนียลก็จะมีความเก็บตังค์ซื้อรถองค์ซองอูก็คือการ เรียนราชการเอ้ยสอบให้ติดตำรวจอะไรเงี้ย พักวิงของเรา เหมือนจีฮุนจะโดนฟาดไปที่แขนนะทำให้อาจจะต่อยมวยไม่ได้
어렸어 내가 이럴 줄은 몰랐어. 당연한 거라 그땐 생각했었어. 내게 남겨준 미소가
อ่า
아직도 이 가슴 속에 남아있어.
สวยไป
솔직히 난 받는 사랑이 필요한가 봐. 홀로 남 은 시간 이 길어 질 수 록 두렵 고
도대체 뭐 하는 놈 들이 야? 야 지 훈이, 넌 이 번에 신흥왕 후보야. 신흥왕 후보.
때가 그립 고 너 무 보고 싶 고 그래
싸움 박진하 고 깡 패야 뭐 야?
yeah. I miss you so much. 이제서야 느껴 우리 공간.
너는 잘 할 수 있겠어?
I miss you so much. 이렇게 눈물이 나는데 왜 난 몰랐을까? So beautiful, beautiful. 그 누구보다 아름다울 너니까. 아프지 마, 울지 마, 널 향한 노래가 들린다면 다시 돌아와. Oh 그리워 그리워 거울 속에 혼자 서 있는 모습이 낯설어. 네가 필요해. 이제야 느끼는 내가 너무 싫어. 다시 돌아와. 기억은 바다처럼 넓은 창고라고 그 안에서 하루 종일 헤매도 혼자 느 끼는
เหมือนเป็น จุดเปลี่ยนของชีวิตอะนะสองคน
외 로움마저 유일한 너의 흔적이라고 억지로 눈 감은 채 견디고 있어 오늘 도.
แต่ชอบเอ็ม วีเนี่ยเพราะมันมีความเป็นดราม่าเนี่ยแหละ
I miss you so much. 이제서야 느껴 우리 공간. I miss you so much. 이렇게 눈물이 나는데 왜 난 몰랐을까? So beautiful, beautiful. 그 누구보다 아름다운 너니까. 아프지 마, 울지 마, 널 향 한 노래 가
เหมือนเจฮุนต่อยมวยเองไม่ได้แล้วแดเนียลก็เลยต้องแบบ
다시 돌아와
มาชก
Oh 그리워
ขึ้นชกเอง
그리워 거울 속에 혼자 서 있는 모습이 낯설어 두려워 네가 필요해. 이제야 느끼는 내가 너무 싫
Yeah 이렇게 너처럼 예쁜 꽃을 갖고 네 앞에 다시 서고 싶어 yeah. 그 시절보다 더 멋진 모습을 하고 네 앞에 나타나고 싶어 yeah. 익숙했던 시간들을 손끝으로 그려 돌지 않는 시계처럼 제자리서 울어 반짝이던 너 천사 같은 너 아름다운 널 맘껏 안아보고 싶어 꼭 다시 보고 싶어.
So beautiful, beautiful. 어디선가 울고 있진 않을까. 떠나지 마, 가지마, 사랑한다 거짓말 어떤 말이든 좋으니까. Oh, 그리워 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 너의 마지막 그 말 낯설어 두려워 네가 필요해. 이제야 느끼는 내가 너무 싫어.
짜잔! 응? 이게 뭐야?
바보같이 아쉬움 많은 노래가 하늘에 닿기를 당신 향해 밤새운 내 기도가 마음에
นี่แหละสาเหตุสาเหตุที่ชอบ เอ็ม วี นี้มากๆเลยเพราะว่า อย่างที่บอกมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็น เอ็ม วี ตัวที่สองมั้งที่ที่จาก Wanna One ปล่อยแล้วมันทำให้รู้สึกว่า เอ้ยมันมันยกระดับวงมากกว่าเป็นไอดอลชายเต้นแบบน่ารักน่ารักอะเออพอทำอย่างเงี้ยมันรู้ถึงว่าการถ่ายทอดทักษะการแสดงของของ ของเด็กอะเออดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะความเชื่อมโยงของ เอ็ม วี จะเห็นใช่ไหมว่ามันมี เขาเรียกว่าเป็นเทปอะ ที่ที่เชื่อมโยงกันมาก็ คือจริงๆมันอาจจะเป็นแค่ Easter egg ไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่แบบอืมแต่อย่างที่บอกว่าภาพรวมของ เอ็ม วี นี้มันคือแบบ มันมีความดราม่าแล้วแบบเพลงมันเป็นเพลงแบบว่าเพลงโปรโมทที่มันไม่ใช่เพลง เพลงเต้นธรรมดาแต่แบบ ถ้าไปดู performance น่ะมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่ามันก็จะมีลายเต้นที่แบบเขาเรียกว่า มัน มันมีความ ไม่แข็งแรงไม่ไม่ใช่ไม่แข็งแรงแต่มันไม่ไม่ได้ดุดันขนาดนั้นแต่เป็นการแบบว่า พิ้วพิ้วนิดนึงแล้วแบบมีความดราม่าใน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 ท่าเต้นอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูอัลบั้มต่อไปนะแป๊บนึงนะไม่แน่ใจว่า มันอัลบั้มไหนโอเค อันเนี้ย อันนี้จะเป็นอัลบั้มต่อมาของ Wanna One นะครับชื่อว่า อัลบั้ม I Promise You นะครับ อันนี้เพลงโปรโมทน่าจะเป็นเพลง Boomerang นะครับ อันนี้แต่ไม่ได้ดู เอ็ม วี เพลงนี้นะไม่ได้เลือกขึ้นมาแต่แต่ใครไป ช่วงที่ออกอัลบั้มเพลงใครที่ตาม Wanna One อยู่ตอนนั้นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเพลงโปรโมทมันแบบฉีกฉีกขนาดนี้แล้วแต่แต่อยากลองลองลองให้ไปฟังดูแล้วสักพักหนึ่งก็จะรู้ว่า มันจะมีความติดหูอยู่ของท่อนฮุกนะครับมันจะแบบริงริงริงบูมแรงอะไรประมาณนั้น โอเค ต่อมา อ่า อันนี้เป็นอัลบั้มที่สี่ของ Wanna One อันนี้ผมซื้อมาแค่เวอร์ชันเดียวนะครับ ชื่ออัลบั้ม Undivine นะครับผม อันนี้ก็ เพลงโปรโมทก็คือเพลง Light นะ เพลง Light ก็ เพราะเหมือนกัน ก็ลองลองไปดูเหมือนกัน มันก็เป็นมันเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไร ก็คิดว่า ไอไอสองอัลบั้มล่าสุดเนี่ยมันยังสู้สองอัลบั้มแรกไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้แบบว่าซื้อไม่ได้ เลือกมานะครับ แล้วก็ MV ตัวที่สาม ก็ อันนี้เป็นอัลบั้มตัวที่สี่เอ้ยใช่ป่าวว่าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้อัลบั้มที่ห้าน่าจะเป็นอัลบั้มสุดท้ายของ Wanna One แล้วนะฮะ ที่ชื่ออัลบั้มว่า Power of Destiny นะครับผม เพลงที่ อยู่ในอัลบั้มนี้แล้วผมชอบก็คือ เพลง เพลงชื่อเป็นภาษาเกาหลีนะ ชื่อแท็กที่แท็กที่สองนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Spring Breeze นะครับผมก็เป็นกึ่งกึ่งบัลลาดนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่เชิงบัลลาดหรอก แต่ก็ เป็นเพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลง สุดท้ายแล้วแหละ ที่ที่ ก่อนหมดสัญญาของ Wanna One นะ โอเคเรา ไปฟังเพลงนี้กันเลยแล้วกัน คือจริงๆผมว่าไม่ค่อยได้ฟังเพลงนี้บ่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่า มันช่วงหลังๆแล้วนะ อ่ะเราไป ฟังกัน ช่วงนี้มาอยู่กับสวิงแล้วครับ จะเห็นว่ามันมีสวิงขึ้น แหวน จริงๆไม่แน่ใจว่า MV ของสองตัวสองอัลบั้มก่อนหน้ามันมีสัญลักษณ์เรื่องแหวนขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่แต่เนี้ยมันเป็นสุดท้ายละของวง
너와 내가 만나서 우리가 된 건 기적 다 꿈인 것만 같아 선명하게 보여
더 잘해주지 못해 자꾸만 후회가 돼. 내 맘은 그게 아닌데 늘 같이 있고 싶은데 긴 터널을 지나 밝은 빛
ยินยอนนี่แบบ visual แห่งชาติจริง
꼈던 따뜻한 기억 들 내 편이 되어 날 빛나게 만들어주던 그 미소 그 눈물 oh.
ๆเออ ยอนมีสัญญา
날 불러주던 목소리 귀를 자꾸 맴돌겠지. 마주보던 서로의 눈빛이 그립겠지만
แนวี
사랑 설렘 첫 느낌 선명히 남아
우리 다시 만나 봄바람이 지나가 면
ท่อนแบบ ท่อนอย่างเงี้ย
환하게
แล้วแจวาทำได้ดีมากๆอ่ะโหแบบ
웃 을게 봄 바 람이 지나가면 우리 다시 만나 봄바람이 지나가면 한 번 더 안아줄게
ทัดมาก อาซองอุนก็แบบเป็น main vocal ที่ดีเหมือนกันสำหรับ
봄 바 람이 지 나가 면 그 때라면
ตลอดเวลาที่อยู่กับ Wanna One
미안 미안 늘 봐기만 한 것 같았어. 고마워 고마워 아름다워줘서 텅 빈 내 맘을 넌 덮어 가득 너로 채워줘서 지친 내게 손을 내밀어 너만이 날 숨쉬게 만들어 이제 매일매일 생일 birthday 난 새로
เหมือนกับเขาถ่ายกับ green screen ทั้งหมดเลยนะในการเซตฉาก
내 편 이 되어 내 빛나게 만들어주던 그 미소 그 눈물 익숙한 너의 모습이 어쩌면 변해가겠지. 마주보던 우리의 기억을 지금 이대로
사랑 설렘 첫 느낌 선명히 남아
우리 다시 만나 봄바람이 지나가면 환하게 웃을게. 봄바람이 지나가면 그때라면
두렵지 않아 서로의 마음을 잘 알아.
걱정하지 마
เหมือนภาพในเอ็ม
그
วี อ่ะเห็นว่ามันจะแบบถ้าตอนอยู่ด้วยกันมันจะมีความร่าเริงของของของ member ใช่ไหมแล้วแบบพอทุกคนแยกกันไปอยู่คนเดียวมันก็จะมีความแบบดราม่าเทปเทปที่เคยเห็นตอนเพลงแรกใช่ไหมมันก็ถูกส่งต่อมายังเพลงสุดท้ายของวงเหมือนกัน
다시 만나 봄바람이 지나가면 한 번 더 안아줄게. 봄바람이 지나가면 그때라면
เห็นไหมว่ามันเขาเรียกว่ามันไขว้กันเป็นรูปแบบ Destiny ก็เหมือนกับว่าก็ตามชื่ออัลบั้มของของวงของอัลบั้มอัลบั้มของวงเนี่ยแหละก็คือ Power of Destiny มันก็คือพลังของ เขาเรียกว่าอะไร Destiny มันคือ เอ่อ Destiny อยู่คนนึกไม่ออก Des เออนั่นแหละคือ Power of Destiny Destiny <laughs> มันคือแบบเหมือนกับเขาเรียกว่า พรหมลิขิตอะไรอย่างงี้ป่ะเออถ้าจะไม่ผิดเออประมาณนั้น ก็เป็นพลัง เหมือนแบบอะไรประมาณนั้นแหละเออเหมือนพลังของพรหมลิขิตที่มันทำให้เรามามาเจอกันอ่าตอนต้นในวีตะกี้ที่เห็นนะมันจะมีเรื่องแหวนใช่ไหมก็ นึกออกแล้วมันอยู่ใน แหวนมันก็จะอยู่ในอัลบั้มก่อนหน้าอย่างเพลง I Promise You อันเนี้ยลองลองลองไปดูละกันในอัลบั้ม นี้ อัลบั้ม นี่ I Promise You เนี่ยแหละ อ่ะเรื่องแหวนจะจะชัดก็เหมือนกับว่าเออมันก็เป็นอัลบั้มสุดท้ายมันเป็นเพลงสุดท้ายของวงแล้วนะแล้วก็ ก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ได้เต็มที่ตลอดช่วงระยะเวลาที่อยู่กับวงมานะฮะตอนนี้ต่างคนก็แยกย้ายไป อยู่ค่ายของตัวเองหรือไม่ก็ไปทำงานเดี่ยวของตัวเองอะไรเงี้ยก็ถือว่าตลอดเวลา สองปีปะที่ Wanna One ทำกิจกรรมมาก็ อืมก็เป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นเปิดโลกใหม่สำหรับรายการ Produce สมัยสมัยที่มันยังบูมบูมมานะเพราะว่า Wanna Wanna One ดังมาก อืม ก็งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลาเพลงนี้มันก็เป็นเพลงสุดท้ายของวง มันก็ทัดทัดนิดนึงอะไรเงี้ยเออสำหรับแฟนคลับที่ตามตามวงมา ประมาณนั้น อืม ก็สำหรับ Wanna One นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละคือถ้าใครอยากรู้จัก Wanna One มากขึ้นก็ลองไป ลองไปไล่ตามดูแล้วกันว่า ตลอดเวลาที่ทุกคนอยู่ในรายการ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Season สอง เนี่ย แต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็ พอได้เดบิวต์มาแล้วก็จะมีพวกรายการ Wanna One ที่เป็น Base Camp อะไรเงี้ยเออตามได้นะคือคืออย่างที่รู้แล้วว่าตอนนี้คือ Wanna One เขายุติสัญญาเขายุบวงกันไปแล้วแล้วก็ แต่ผลงานเขายังอยู่แล้วก็น้องก็ยังแยกแยกย้ายไปทำงานเดี่ยวของตัวเองอย่างเงี้ยก็สามารถไปตามให้กำลังใจแล้วก็ support น้องด้วยนะครับ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวประมาณนึงก็ คิดว่า น่าจะจบประมาณนี้สำหรับใครที่อยากให้ ลองไปดูวงไหนเป็นวงที่ดังหรือไม่ดังหรืออยากให้ผมทำความรู้จัก ก็ลองบอกมาก็ได้นะครับผมยินดี สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันครับขอบคุณครับ
우리 다시 만나 봄바람이 진.